เขายังมีเราในใจหรือไม่ หรือว่าลืมกันไปแล้ว ลองมาเช็คความรู้สึกของเขากันนะคะ ที่เขามีต่อคุณณเวลานี้ แล้วก็มาเช็ค action ถัดไปที่เขาคิดจะทำหลังจากนี้นะคะ ใครที่บังเอิญผ่านมาเจอนี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ เป็นการทำนายแบบรวมๆไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวเรามา ฟังคำตอบกันนะคะว่าณเวลานี้เขาลืมคุณแล้วหรือยัง ใบแรกนะคะ ใต้สำรับเป็น8ไม้ จะมีไพ่10ไม้เท้า Devil Chariot อัศวินเหรียญ The Sun และ8ไม้เท้านะคะ พลังงานที่เด่นๆ ชาวราศีกรกฎ ราศีมังกร แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะ ถ้าใครมีราศีที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตรง 80-90% แต่ถ้าไม่ได้มีราศีที่เกี่ยวข้องอ่ะก็สามารถที่จะดูได้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรยังคิดถึงคุณไหม แน่นอนนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณ และในขณะที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย บางครั้งที่เขาอ่ะว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงาน เขาก็มีการมาสอดส่องมาติดตามดูชีวิตของคุณนะคะ Energy ของไพ่ใบนี้คุณเห็นไหมคะ ที่ยังมองไปที่เหรียญในมือ มีการมาแอบส่อง และเวลาที่เขาส่องอ่ะ เขาเห็นช่วงนี้คุณดูกลับไปรักตัวเองมากขึ้น ส่องแล้วเห็นอะไร เห็น The Sun นะคะ ก็อาจจะมองว่าช่วงนี้คุณอ่ะกลับไปรักตัวเองมากขึ้น บางคนก็คือไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ ไปโฟกัสเรื่องการงาน ถ้าเป็นวัยเรียนก็คือไปโฟกัสเรื่องการเรียน แล้วก็บางคนก็กลับไปดูแลตัวเองนะคะ ให้รูปร่างหน้าตาดูดี ดูสว่าง ดูสดใส ดูมีชีวิตชีวานะคะ ดูมีรอยยิ้ม แล้วก็บางคนก็สนุกสนานกับการที่ออกไปเดินทางท่องเที่ยว คือเหมือนคุณมีกิจกรรมอ่ะ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายอ่ะ แล้วเขาก็ยอมรับเลยว่าช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ขึ้น นะคะ และไอ้ความที่มีเสน่ห์เนี่ย มันก็ทำให้เขาอดที่จะคิดไม่ได้ว่า คุณอาจจะมีใครเข้ามาจีบคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะมีคนที่คุณกำลังคุยกำลังศึกษาอยู่ก็ได้นะคะ ยอมรับเลยว่าเขาก็มีแอบเสียดายนะคะ แอบเสียดายแน่นอนค่ะ มาส่องอ่ะ ส่องแล้วเห็นเป็นเหรียญอ่ะ ต้องมีความรู้สึกเสียดายกลับมาเห็นค่าของคุณ แล้วก็มีความแอบหึงหวงนิดๆนะคะ และสิ่งที่เขาทำในตอนนี้นะคะ หลังจากที่เขาได้เห็นแบบนี้แล้วอ่ะ เขาพยายามที่จะย้ายโฟกัสของเขา ไปทำนู่นทำนี่ให้ตัวเขายุ่งเข้าไว้ ถ้าเป็นคนที่เป็นวัยทำงานก็แน่นอนนะคะ ก็จะไปโฟกัสเรื่องงาน ทำงานให้ยุ่ง ทำงานให้หนัก ทำงานอย่างบ้าคลั่ง ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย อันนี้เป็นวัยทำงาน ถ้าเป็นวัยเรียนก็อย่างที่บอกอะนอกจากเรื่องเรียนแล้วเขาก็ไปหากิจกรรมอื่นๆ อันนี้คือทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้นะคะ ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็ทำอย่างบ้าคลั่ง ทำอย่างจริงจัง ทำอย่างแบบไม่เหนื่อยอะนะ คือพยายามที่จะย้ายโฟกัสของเขาเพื่อให้เขาอะไม่ต้องมานั่งส่อง ส่องแล้วมาเจอแบบเนี้ย เจอคุณดูดีขึ้น ดูสดใสขึ้น มันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดใจในบางครั้งที่ไม่สามารถที่จะ take action เข้าหาคุณได้นะคะ จริงๆเขาอยากติดต่อมานะ อยากเข้ามาพูดคุย แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำนะคะ เลือกที่จะไม่ทำ เลือกที่จะย้ายโฟกัสไปที่เรื่องอื่น อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะ แล้ว action ถัดไปนะคะ ที่เขาคิดจะทำ ดูสิ Judgment เด็กถือดาบ 10 ดาบ 2 ดาบ 3 ถ้วย ใต้สำรับเป็น 10 เหรียญ ไพ่ Judgment ขึ้นมาใบแรก action ถัดไปที่เขาคิดจะทำ ก็คือการประกาศหรือการส่งเสียง การติดต่อนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีการส่งเสียงมา มีการติดต่อมา แล้วก็เป็นข่าวดีนะ และไพ่ Judgment ยังหมายถึงสิ่งที่เคยจบไปแล้วกำลังจะพลิกฟื้นนะคะ แล้วก็ไพ่2ดาบเนี่ยจะเป็นไพ่ในเรื่องของการสื่อสารทางไกล หมอมองว่าเขามีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมา ตอนนี้เขาก็มีการมาส่องคุณเนี่ย ส่องเพื่อดูสถานการณ์นะคะ ส่องเพื่อดูท่าที หาจังหวะ หาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้ามา เพราะว่าก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะจบกันไม่ค่อยดีก็ได้นะคะ ไพ่10ดาบขึ้นมาเลย บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ ปัญหาซ้ำๆ เรื่องเดิมๆ เลยทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบกันไป หรือบางกรณีก็อาจจะมีการแทงข้างหลังกันก็ได้นะคะ ทำร้ายจิตใจกัน นอกใจกันก็ได้นะคะ เพราะมันยังมีไพ่ที่แบบอันนี้คือแทงข้างหลัง แล้วก็2ดาบทางเลือก มีตัวเลือก แล้วก็3ถ้วย ถ้าที่ผ่านมาเขานอกใจคุณดูเหมือนว่าตอนนี้เขาคิดได้แล้ว เขาตัดสินใจแล้วว่า2ดาบที่เขาลังเลเขาจะเลือก1ดาบนั่นก็คือติดต่อกลับมาที่คุณ แล้วก็จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์หรือกลับมาอยู่กับคุณนั่นเอง ถ้าเป็นครอบครัวก็กลับมาเป็นครอบครัว ถ้าเป็นแฟนก็จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ 3ถ้วยกับ10เหรียญอาจจะหมายถึงวางแผนอนาคตไปจนถึงขั้นสร้างครอบครัวแต่งงาน บางคนคือร่วมกันทำธุรกิจ 3ถ้วยกับ10เหรียญอาจจะเป็นร่วมกันทำธุรกิจก็ได้ บางกรณีก็คือฉลองการแต่งงานกันสร้างครอบครัวก็ได้ ถ้าเป็นคนคุยอ่ะแบบลังเลอ่ะไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ ตอนนี้เขาคิดจะชัดเจนแล้วนะ เพราะไพ่ใบนี้คือการประกาศแจ้งเตือนการได้รับข่าวดี อะไรที่มันจบไปแล้วกำลังจะพลิกฟื้นคืนชีพ action ถัดไปก็คือการติดต่อกลับมา แล้ว2ดาบมันยังหมายถึงการติดต่อทางออนไลน์ทางไกล นะคะ โดยรวมจะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาฟังข้อความจากไพ่ Oracle กันนะคะ ใช้ไพ่ Key of Love นะคะ มาดูซิว่าข้อความหรือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคืออะไร ใบสรุปใบสุดท้ายถ่านไฟเก่า เขาอยากจะบอกว่าคนเก่าคนนี้แหละ เขาอยากจะกลับมาจุดติดไฟรักให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาเขาอะรู้ดีว่าเขาทำร้ายจิตใจคุณหลายครั้งแล้วนะคะทำให้คุณเสียใจ ไพ่ปราสาททรายคือซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำร้ายจิตใจคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ จนคุณต้องเจ็บปวดต้องเสียใจนะ ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะขอโอกาสกลับมาเริ่มต้น เขาจะกลับมาเยียวยาจิตใจคุณในสิ่งที่เขาทำ คือเขาเป็นคนทำเองอะเนาะ แล้วก็จะอาสามาเป็นหมอเยียวยาจิตใจคุณ เขาจะกลับมาเติมเต็มความรัก ความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ เพราะตอนนี้เขารู้ใจเขาแล้วว่าในใจของเขาอะ คนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ที่สุดคือคุณ ต่อไปนี้นะ ถ้าเขาได้โอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาจะดูแลจิตใจคุณให้ดี เขาจะมอบความรัก มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ และเขาจะปิดกั้นหัวใจเขา ไม่ให้คนอื่นอะเข้ามาในใจเขาอีกครั้ง คือหัวใจทั้งดวงอะจะบอกว่าล็อกไว้ให้คุณเลย แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำร้ายจิตใจคุณซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าขึ้นอีกแล้วนะคะ ไพ่ก็จะประมาณนี้ ถ่านไฟเก่าคนนี้จะขอกลับมาเยียวยาจิตใจคุณ แล้วก็มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ถ้าคุณยังเห็นความเป็นไปได้ และยังอยากที่จะให้โอกาสเขาก็ลองพิจารณาเปิดใจคุณให้เขาอีกครั้ง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าใจคุณมันพังไปแล้วอะ แล้วเขาทำอย่างเงี้ยมามาหายหายไปไปกลับกลับบ่อยแล้ว จนคุณไปต่อไม่ไหว คุณก็จงปิดประตูหัวใจซะ อย่าเปิดรับเขาเข้ามา ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์นะคะ ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ